สวัสดีชาว FIFA Online 4 ทุกคนครับ แน่นอนว่าใน patch ใหม่ที่อัปเดตเข้ามา อีกหนึ่งอย่างที่หลายคนให้ความสนใจ และอาจจะยังมีข้อสงสัยกันอยู่สำหรับนักเตะคลาสใหม่อย่าง 21 UCL ที่จะเป็นการรวบรวมนักเตะจากทั้ง 16 ทีม ที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึก UEFA Champions League โดยค่าพลังเริ่มต้นนั้นจะอ้างอิงจากฟอร์มการเล่นในรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งคลิปในวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงความพิเศษของนักเตะคลาสนี้กัน และแน่นอนว่าเราก็มีนักเตะที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคย แต่อย่างแรกเลยครับก็คือความพิเศษของนักเตะคลาสนี้ก็คือหลังจบรอบน็อกเอาท์ในแต่ละรอบ นักเตะที่ทำผลงานได้ดี ก็มีโอกาสที่ค่าพลังจะเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้ต้องย้ำก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในทีมที่เข้ารอบแล้วจะพลังขึ้นทั้งหมด และไม่ใช่ทุกคนที่ตกรอบจะค่าพลังถูกลดด้วย ต้องดูหรือเจาะกันเป็นคนๆไปเลย ว่านักเตะคนนั้นในรอบที่ผ่านมาทำผลงานได้โดดเด่นมากน้อยแค่ไหน ส่วนพลังจะเพิ่มเท่าไหร่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับค่าพลังเริ่มต้น ซึ่งจุดนี้แหละครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้คอบอลและชาวฟีฟ่าต้องลุ้นและติดตามควบคู่กันไปด้วย เอาละครับไหนๆก็อธิบายเกริ่นกันไปแล้ว ก็ขอนำนักเตะจากคลาส 21 UCL มาแนะนำมาฝากกันหน่อยละกันนะครับ อาจจะไม่ใช่การรีวิวซะทีเดียว แต่จะหยิบยกมาเป็นไกด์ให้ทุกคนสักนิด เพื่อจะซื้อมาเก็บรอค่าพลังเพิ่มขึ้น หรือจะหยิบจับมาเสริมทัพของทุกคนกันก็ได้ คนแรกแน่นอนว่าโดดเด่นมากๆครับเพราะพี่ท่านเล่นแฮตทริกในเกมที่เปิดบ้านถล่มคู่แข่งยับเยินสำหรับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จากบาเยิร์นมิวนิกเอาเข้าจริงครับผมว่าหลายคนคงมีตุนกันไว้อย่างน้อยคนละตัว 2 ตัวแล้ว เพราะการยิงได้ 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์เป็นผลงานที่แทบจะการันตีการเพิ่มพลังได้เลย ซึ่งค่าพลังเดิมๆของเลวานปี 21 UCL ก็ถือว่าน่าสนใจมากอยู่แล้ว ให้พลังแฝงมาครบถ้วน แถมยังถนัด 2 เท้าเหมือนกับปีท็อปเลยด้วยซ้ำเป็นกองหน้าที่ยิงคมจบคมมากๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนบอลเสือใต้ ต่อให้มีตัวอื่นๆคลาสอื่นๆอยู่แล้ว แต่เลวานตัวนี้กับฟอร์มของพี่เสือที่โหดแบบนี้มันน่าลงทุนมากจริงๆครับ แล้วก็ขอแถมเสริมเพิ่มเติมให้กับแฟนบาเยิร์นกันอีกหน่อย เพราะนอกจากเลวานแล้วก็ยังมีโทมัสมุลเลอร์ที่แอสซิสต์ประตูตีเสมอในเลกแรก และยิงได้อีก 2 ประตูในเลกที่ 2 รวมไปถึงปีกเท้าซ้ายตัวจี๊ดอย่างลีลอยซาเน่ก็ยังมียิง 1 แอสซิสต์อีก 2 ที่ก็ได้ลุ้นไม่แพ้กันเลยครับ ถัดมาครับเป็นกองกลางพ่อมดแห่งทัพเรือใบสีฟ้า อย่างแบร์นาโดซิลวาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฤดูกาลนี้เขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดของทีม เพราะถึงแม้ว่าเลกที่ 2 จะจบเสมอแบบไร้สกอร์ แต่ในเกมแรกที่แมนซิตี้ไปถล่มสปอร์ติ้งจนเหมือนเข้ารอบไปตั้งแต่เกมแรกก็เป็นแบร์นาโดซิลวานี่แหละครับที่ยิงได้ 2 ประตู และทำได้อีก 1 แอสซิสต์เรียกได้ว่าโอกาสในการที่พลังจะเพิ่มก็ถือว่าสูงมากๆ แล้วอย่างที่บอกครับแบร์นาโดปีนี้โหดจริงๆ นั่นทำให้เจ้าตัวเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีเลย หากเราจะหามาเก็บไว้ เพราะถ้าเกิดว่าแมนซิตี้ไปไกลถึงการคว้าแชมป์กองกลางโปรตุเกสคนนี้คงมีส่วนสำคัญมากๆ ส่วนคนอื่นๆที่น่ามองไว้เช่นกันนะครับก็จะมีราฮิมสเตอร์ลิงที่ยิง 1 จ่าย 1 รวมไปถึงริยาดมาเลสที่ยิง 1 จ่าย 1 เหมือนกัน แถมในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้เจ้าตัวก็ดูจะฟอร์มโดดเด่นมากๆ แล้วก็ทำให้ค่าพลังเริ่มต้นมาเยอะมากด้วย และปิดท้ายด้วยกองหน้าจากทีมเจ้ายุโรปที่แฮตทริกพาทีมคัมแบ็กเข้ารอบแบบสุดมันสำหรับคาริมเบนเซม่าจากเรอัลมาดริดที่ในเกมเนี่ยเป็นกองหน้ายอดนิยมอยู่แล้ว ต่อให้คนที่ไม่ได้เล่น full team มาดริดก็อาจจะต้องมีติดทีมกันไว้บ้าง เพราะว่าทั้งเก่งครบเครื่องเล่นได้หลายตำแหน่ง และยิ่งรอบที่ผ่านมาโชว์เก๋ายิง 3 ประตูสำคัญ พาทีมเข้ารอบแบบนี้บอกเลยว่าแทบจะแบเบอร์พลังเพิ่มแน่ๆ อีกทั้งด้วยความที่ UCL กับมาดริดเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากเบนเซม่าก็ยังมีผองเพื่อนอย่างวินิซิอุสปีกดาวรุ่งที่เข้าขากับพวกพี่ๆมากๆ รวมไปถึงลูก้าโมดริชที่โชว์คลาสเหนือๆจนลืมไปเลยว่าอายุปาเข้าไป 36 ปีแล้ว ควรค่าแก่การหามาเก็บสะสม หรือเสริมทีมเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถหานักเตะคลาส 21 UCL มาเสริมทีมของคุณได้แล้ววันนี้ ในเกม FIFA Online 4 นอกจากการ์ดยูฟ่าแล้วก็ยังมีไอคอนชุดใหม่ และอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาอีกเพียบ ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาเจาะลึกอะไร ก็อย่าลืมกดติดตาม EA Sport FIFA Online 4 Thailand เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ